สวัสดีค่ะลูกสา
สวัสดีค่ะแม
วชื่ออะไรจ๊ะ
่ ชื่อเบลล่า
ปกติแล้ววันนั้นของเดือนเราอะมาแบบไม่ทันตั้งตัว หนูทำยังไงคะ
หนูก็ต้องรีบหาผ้าอนามัยด่วนๆ หรือไม่ก็ต้องแบบใช้เพื่อนไปซื้ออย่างงี้เพราะว่ามันอาจจะเปื้อนเนาะ
อืม อายไหม
ก็มีบ้าง เพราะว่าเดี๋ยวแบบคนเขาเห็นของเรา
อ่า
อ่า
เคยเกิดเหตุการณ์นี้บ่อยไหม
ก็บ่อยอยู่นะคะ
อืม
จริงๆแบบทุกเดือนเราก็แบบตั้งตัวไม่ทันเหมือนกัน
แล้วหนูอ่ะเคยแบบหาหรือทานอะไรตัวช่วยปรับสมดุลของเราไหม
ก็มีเคยบ้างตัวช่วยแต่ว่ามันก็ไม่ค่อย work ใช่
อ๋อมันไม่เลิศเหรอลูก
ไม่เลิศแม่
แต่หนูอย่าทำให้มันแบบคลาดเคลื่อนบ่อยนะลูก มันไม่ดีต่อ
ค่ะ ผู้หญิงเราโอเค
สุขภาพเราใช่ แต่แม่มีของดีมาให้นะ
อะไรแม่
เนี่ยค่ะ
โอ้ว้าว
รู้อะไรไหมมันช่วยเรื่องอะไร ปรับสมดุลไงลูกใช่
ร่างกายโอเค
และทำให้วันนั้นของเราอะมาปกติและตรงเลย ลองยัง
อืมหาซื้อที่ไหนคะ
เซเว่น
เซเว่นก็มี
ซีเจมอก็มีค่ะบิ๊กซีก็มี
โอเค โอเคแม่
เนี่ย เป็นแคปซูลสมุนไพรด้วยค่ะลูก
โอเคเลิศสมุนไพรสำหรับผู้หญิง
เอาไปลอง
โอเคค่ะ
แจกบัฟดีกว่าลูก
Q E L L B Z ค่ะ
อย่าลืมนะคะ ต้องลอง
ได้ค่ะของเลิศ
บ๊ายบายค่ะสามสี่คุณสัมฤทธิ์ช่วยลดอาการปวดท้อง ลดความเหวี่ยงวีน ปรับสมดุลในร่างกายของผู้หญิงเลย หาซื้อง่ายๆนะคะที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และ ซี เจ ทุกสาขาค่ะ